เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก ได้โปรดให้นักเรียนไทยที่ศึกษาในอังกฤษ ซึ่งมีทั้งพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้านาย บุตรหลานข้าราชการ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มีพระราชดำรัสตักเตือนตอนหนึ่งว่า การที่ government ไทยให้เจ้าทั้งหลายมาเล่าเรียนวิชาในกรุงอังกฤษนี้ ให้มาเป็นตัวอย่างของนักเรียนไทย ให้เจ้าจำไว้ในใจว่า ไม่จำต้องทำท่าเป็นอย่างฝรั่ง ให้เจ้าหมั่นอุตส่าห์รีบเล่าเรียนให้แล้วเสร็จ เจ้าจะได้กลับบ้านเมือง การที่เจ้าจะเล่าเรียนนั้น เจ้าต้องขวนขวายให้ได้วิชาเป็นอย่างดี และอย่าให้นึกว่าตัวเจ้าจะแปลกกับคนในกรุงเทพอย่างใด เพราะเขาก็มีความรู้เหมือนกัน สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา